หนึ่งสามห้าเรามารู้ว่าร่างกายของเราอารมณ์ของเรา ประกอบไปด้วยอะไรเรียกว่าวิปัสสนาภูมิภูมิของนัก วิปัสสนาจะต้องรู้สิ่งเหล่านี้อย่างแจ่มแจ้ง ว่ามีอะไรบ้าง อันนมยังวิปัสสนาภูมิปาตคาทายโยปนา มาเส ปัญจขันธังขันธ์ห้าคือส่วนประกอบห้าอย่างที่รวมกันเข้าเป็นชีวิตรูปขันธ์ ได้แก่รูปร่างกายเวทนาขันธ์ ได้แก่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นสัญญาขันธ์ ได้แก่ความจำได้สังขารขันธ์ ได้แก่การปรุงแต่ง วิญญาณขันธ์ ได้แก่การรับรู้ทวารทสายตนานิ อายตนะสิบสองคือประตูการเชื่อมต่อจากควายตนังการเชื่อมต่อคือตา รูปายตนังการเชื่อมต่อคือรูปโสตายตนังการเชื่อมต่อคือหู สัททายตนังการเชื่อมต่อคือเสียงฆานายตนังการเชื่อมต่อคือจมูกคันธายตนังการเชื่อมต่อคือกลิ่น ชิวหายตนังการเชื่อมต่อคือลิ้นราสายตนังการเชื่อมต่อคือรสกายายตนังการเชื่อมต่อคือกายโพธาภายตนังการเชื่อมต่อคือกระทบกายมานายตนังการเชื่อมต่อคือใจ ธรรมายตนัง การเชื่อมต่อคือเจตสิกอันทารสธาตุโย ธาตุสิบแปดคือสิ่งที่ทรงตัวอยู่จากขุธาตุ ธาตุคือตา รูปธาตุ ธาตุคือรูปจากขุวิญญาณธาตุ ธาตุคือการรับรู้ทางตาโสตธาตุ ธาตุคือหู สันทธาตุ ธาตุคือเสียงโสตวิญญาณธาตุ ธาตุคือการรับรู้ทางหู กานธาตุ ธาตุคือจมูกคันธธาตุ ธาตุคือลิ้น กานวิญญาณธาตุ ธาตุคือการรับรู้ทางจมูกชิวหาธาตุ ธาตุคือลิ้นรสธาตุ ธาตุคือรสชิวหาวิญญาณธาตุ ธาตุคือการรับรู้ทางลิ้นกายธาตุ ธาตุคือกายโผฏฐัพพธาตุ ธาตุคือกระทบกายกายวิญญาณธาตุ ธาตุคือการรับรู้ทางกายมโนธาตุ ธาตุคือใจ ธรรมธาตุ ธาตุคือธรรมารมณ์มโนวิญญาณธาตุ ธาตุคือการรับรู้ทางใจ ภาวิสตินทริยานี อินทรีย์ยี่สิบสองคือธรรมชาติที่เป็นใหญ่ในการทำกิจของตนคือทำให้ทำอื่นๆที่เกี่ยวข้องเป็นไปตามตนในกิจนั้นๆในขณะที่เป็นไปอยู่นั้นเรียกว่าอินทรีย์จากคุณดริยังความเป็นใหญ่ของตาโสตินดริยังความเป็นใหญ่ของหูคานินดริยังความเป็นใหญ่ของจมูกชิวหินดริยังความเป็นใหญ่ของลิ้นกายินดริยังความเป็นใหญ่ของกายมานินดริยังความเป็นใหญ่ของใจ อิทธินดริยังความเป็นใหญ่ของสตรีปุริสินดริยังความเป็นใหญ่ของบุรุษชีวิตินดริยังความเป็นใหญ่ของชีวิตสุขินดริยังความเป็นใหญ่ของความสุขทุกขินดริยังความเป็นใหญ่ของความทุกข์โสมนัสสินดริยังความเป็น
ใหญ่ของ
ความดีใจ โทมนัสสินทริยังความเป็นใหญ่ของความเสียใจ อุเบกินทริยังความเป็นใหญ่ของความวางเฉย ทริยังความเป็นใหญ่ของศรัทธาความเชื่อวิริยินทริยังความเป็นใหญ่ของความเพียรสตินทริยังความเป็นใหญ่ของความระลึกได้สมาธินทริยังความเป็นใหญ่ของความตั้งใจมั่นปัญญินทริยังความเป็นใหญ่ของปัญญา อานัญญตัญญาสามีตินทริยังความเป็นใหญ่ของผู้ปฏิบัติธรรมด้วยตั้งปณิธานว่าจากบรรลุปนิพพานอัญญินทริยังความเป็นใหญ่ของผู้ดับกิเลสแล้วแต่ยังไม่ดับขันธ์อัญญาตาวินทริยังความเป็นใหญ่ของผู้ที่ดับทั้งขันธ์ทั้งกิเลสจันตาริอริยสัจจานิ อริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ทุกขังอริยสัจจังทุกอริยสัจคือสภาพที่ทนอยู่ได้ยากทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังสมุทัยได้แก่ตัณหาสา คือเหตุให้ทุกข์เกิดทุกขนิโรธอริยสัจจังนิโรธคือความดับทุกข์ได้แก่ภาวะที่ตัณหาดับสิ้นไป ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานอริยสัจจังมาคือหนทางเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารจึงมีสังขารปัจจยาวิญญาณังเพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี วิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมีนามรูปัจจยาสลายตนังเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี สลายตนะปัจจยาภัสโส เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมีผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมีเวทนาปัจจยาตัณหาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี ตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทานจึงมีอุปาทานปัจจยาภโว เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพจึงมีภาวะปัจจยาชาติเพราะภพเป็นปัจจัยชาติจึงมี ชาติปัจจยาชรามรณัง เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมีโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ ความโศกความคร่ำครวญทุกข์โทมนัสและความกังแค้นใจก็มีพร้อมเอวเมตาสเกวลาสทุกขขันตาสสมุทัยโยโหติ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนี้จึงมีได้ด้วยประการฉะนี้อวิชชายตเววะเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโธ เพราะอวิชชาสำรอกดับไปไม่เลือนสังขารจึงดับสังขารนิโรธาสัญญาณนิโรโธ ก็สังขารดับวิญญาณจึงดับ วิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธ เพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธ เพราะนามรูปดับสลายตนะจึงดับสลายตนะนิโรธาภาสนิโรโธ เพราะสลายตนะดับปัสสะจึงดับ ปัสสนิโรธาเวทนานิโรโธ เพราะปัสสะดับเวทนาจึงดับเวทนานิโรธาตัณหานิโรโธ เพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับ ตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโธ เพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับอุปาทานนิโรธาภวานิโรโธ เพราะอุปาทานดับภพจึงดับภาวนิโรธาชาตินิโรโธ เพราะภพดับชาติจึงดับ ชาตินิโรธาจรามรณัง เพราะชาติดับจรามรณะจึงดับ โสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสานิโรจันติ ความโศกความคร่ำครวญทุกโทมนัสความคับแค้นใจก็ดับเอวเมตาสเกวลาสทุกขขันตาสนิโรโธโหติ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนี้ ย่อมมีได้ด้วยประการจากนี้ แล เปิดไปหน้าเก้า หน้าที่เก้า บทธรรมเช้า อิทัตถาคโต หน้าที่เก้า อิทาตถาคโตโลเกนุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปสามิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพานสัมโพธคามีสุขตาปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศ มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปิทุกขังแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชาราปิทุกขังแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อัมปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยัมปิจังนลปฏิตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เสยยติตังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือรูปปาทานขันธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนุปาทานขันธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาสัญญูปาทานขันธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณุปาทานขันธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริญญายาเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เองทารมาโนโสภควาจึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมาก เอวังภาคาจปนาสภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนีพหุลาปวันตติ อาหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจังเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจังสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจังสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจังสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติ
ธรรมทั้ง
หลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ เตมะยังโอทินามหังพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติยังโดยความเกิดชารามรณีนันโดยความแก่และความตายโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ โดยความสุขความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลายทุกโขทินา เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกขปะเรตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอาเปวนามิมันสเกวลาสตุกากันตัสอันตกิริยาปัญญาเยตาติ ทำฉะไหนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้จิระปารินิพุตัมปิตังภะคะวันตังอุทิสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายอุทิศจะพอพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นสัตว์
ผู้ไกล
จากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นสัทธาอาคาราสมาอนาคาริยังปาปฏิตา เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตัสมิงภะคะวะติพรหมจริยังจารามา ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปันนา ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายตังโนพรหมจริยังอิมัสสเกวลาสตุกากันตาสะตกิริยายาสังวันตตุ ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด
จิระปรินิพุตัมปิตังภะคะวันตังสรณังคตา เราทั้งหลายผู้ถื แล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้นปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมัญจะสังฆัญจะ
ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยตัสสะภะคะวะโตศาสนังยะถาสติยะถาภะลังมนสิกโรมาอนุปฏิปชามา จากธรรมในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้ พระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง สาสานุปฏิปติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นนั้นของเราทั้งหลายเอมันสะเกวลาสตุขาขันตันตะอันตกิริยายาสังวันตตุ คงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ เถิด แม่นอยู่บ่ อืม